ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งเตะบอลเสร็จนะวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปขับรถส่งอาหารประจำวันของผมนะครับ เหมือนเดิมนะแต่วันนี้เนี่ยผมจะขับตั้งแต่ เที่ยงคืนนะครับ ถึงเอ่อตีห้าแล้วกันนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับ จะไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้กี่งานนะครับสำหรับบางคนนะครับ อยากจะลองดูว่าเอ้ย สายดึกนี้มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมกดงานได้แล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้กดงานได้อยู่แถว กะเกษตรนวมินทร์ไม่ใช่สิ ตรงนี้ผมอยู่ตรงนวมินทร์นะครับพอดีพอดีผมมาเตะบอลไงเพิ่งเลิกจากเตะบอลมานะครับ ตอนนี้ ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมกดงานได้ตรงสนามบอลเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาเปิดรายการกันออกมาจากสนามบอลหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็จะขับไลน์แมนเหมือนเดิมนะครับ เสื้ออยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ขอตัวไป รับอาหารให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อร้านว่าร้านกูกะเพราถาดนะครับ ค่ารอบรอบนี้เจ็ดสิบสี่บาทนะครับ ทุกคนไปเดินทางกันดีกว่านะครับเพื่อน แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ <coughs> วันนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงผมไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมลืมหยิบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ของ My Wireless ผมมานะครับ ก็มาเตะบอลเลยก็ไม่เป็นไร วันนี้เรียวๆแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนก็เดินทางไป <coughs> รับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่า ไม่ใช่สิเดินทางไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็จบงานแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปหมดเลย
เราก็กลับมาอยู่สนามบอล
ไอ้นี่ด้วย
กับพี่ที่
ข้างหลังก็ไปหมด
เตะบอลด้วยกันนะครับ นั่งคุยกันอยู่ คือเรากดงานที่สนามบอลแล้วเราก็ไปรับงานแล้วก็มาส่งงานแล้วก็มาส่งแถวสนามบอลนี่แหละ แล้วก็ได้ค่ารอบเมื่อกี้ เจ็ดสิบสี่บาทนะครับ ระยะทางที่ไปส่งลูกค้าประมาณห้า ห้าหกกิโลนะครับ คือเราไปรับแล้วก็กลับมาส่งที่เดิมก็รวมเป็นประมาณเกือบสิบกิโลนะเจ็ดสิบสี่บาท ก็เดี๋ยวขอตัวหน้ากดงานต่อไปก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่สนามฟุตบอลเพย์บอล แล้วตอนนี้นะครับ
ซอยโพแก้วใช่ปะ
น่าจะใช่นะครับ
อ่า
แล้วตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะครับ เป็นร้านซูชิ ดูสิพี่เขาเปิดดึกเลย บ้านซูชินะครับ อยู่ตรงตลาดปัฐวิกรณ์ ก็เดี๋ยว ขอตัวรออาหารแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปส่งลูกค้า เอ่อนวมินทร์ หนึ่งหนึ่งสองนวมินทร์น่าจะซอยโพแก้วนะครับ เพราะว่าพี่ใช่ครับ เพราะว่าพี่เขาบอกเป็นลูกค้าประจำ ค่าส่งรอบนี้เราได้หกสิบสองบาทนะ ยังไม่รวมหักนะครับ ก็วันนี้อาจจะวิ่งแค่ ห้าถึงหกงานก็พอนะครับ เพราะว่ากลางคืนนะ แล้วก็แม่บ้านฟ้ามันบ่นนะครับ คือแบบมันเป็นห่วงเรานะ ไม่อยากให้แบบมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยมาวิ่งดึกๆ ก็เดี๋ยวขอตัวรออาหารก่อนแล้วกันนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับ เราก็จบงานที่สองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าเซเว่น สี่แยกโพแก้วนะ น่าจะใช่ป่ะ แล้วตอนนี้ผมก็กดงานได้แล้ว เห็นไหมเป็นงานที่สามของวันนี้นะครับตีหนึ่งสามนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ เป็นร้าน นีนมนะครับ แต่ขายยำแซลมอนยำปลาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไป รับอาหารให้ลูกค้าก่อนเลยดีกว่านะครับ ค่าส่งรอบนี้ เก้าสิบหก บาทนะครับ ทุกคนก็ งานที่สามแล้วนะครับ วันนี้เราออกแค่ห้างานหกงานพอแล้วกันนะครับ หรือไม่งั้นก็ถึงแค่ตีตีสามพอแล้วกันนะครับ เพราะนี่ตีหนึ่งแล้ว เพราะว่า ฟ้ามันเป็นห่วงผมนะครับ ก็ก็โอเคครับ เข้าใจฟ้ามาแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเดินทางกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ได้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปส่งลูกค้าได้เก้าสิบหกบาท เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าไปส่งกี่กิโล เอ่อ ไปส่งลูกค้า แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณก็ไปเดินทางไป ส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่แฟลตบึงกลุ่มปะ ใช่นะครับ เรามาส่งลูกค้าคนที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนึกว่า โกดังรถนะครับตอนนี้เวลาประมาณ ตีหนึ่งยี่สิบแปดแล้วนะครับมาส่งลูกค้า ได้ค่าส่งเมื่อกี้เก้าสิบกว่าบาทครับดูดิเพื่อนๆดู ไม่เคยมาเลยนะครับที่เนี่ย คิดดูแล้วกันนะครับคือรถเยอะมากอ่ะแล้วแบบ ตอนเช้าที่นี่จะเป็นยังไงครับโอ้โหผมว่าคิดว่า ตอนเช้าของวันทำงานนี่น่าจะ บันเทิงแน่ๆนะครับดูดิรถแบบเยอะแบบโอ้โห เยอะมากอ่ะเพื่อนๆต้องมาเห็นเองแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ได้ได้เข้ามาครั้งแรกนะที่บึงกลุ่มนะก็เดี๋ยวขอตัวไปหาที่นั่งกดงานที่สี่ของวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมว่าแถวเนี้ย ไม่มีงานแน่นอนนะครับมันอยู่ลึกอ่ะเดี๋ยว ผมก็จะใช้เทคนิคที่ผมใช้ประจำนะครับนั่นก็คือเปิดร้านค้าดูนะครับว่ามีร้านค้าอยู่แถวไหนบ้างครับนั่นก็คือเปิดแอปสั่งของของ ไลน์แมน นะครับสั่งอาหารของ ไลน์แมน นะครับเปิดดูเลยนะครับว่า เอ่อว่า มีร้านอาหารอยู่แถวไหนบ้างนะครับในระยะใกล้ๆนะครับเราจะได้ไปกดรับงานใกล้ๆนะครับก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางไปหา ที่กดงานก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะไปกดงานที่ไหนกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเรามาหางานที่สี่กันที่ The Mall บางกะปินะครับทำไม The Mall ยังไม่เปิดนะครับตีสองแล้วนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบสามแล้วนะครับอ๋อว่า The Mall มันปิดแล้วดีกว่า ก็เดี๋ยวขอมานั่งกดงานแถวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ถึงสักตีสองแล้วกันนะครับถ้าไม่มีงานเด้งเดี๋ยวเราค่อยย้ายไปเรื่อยๆนะครับ คือวันนี้มันเป็นวันที่ผมเนี่ยออกมาวิ่งงานโดยแบบไม่ได้ตั้งใจวิ่งกลางคืนแบบเต็มที่นะครับเพราะว่า ผมเพิ่งกลับจากเตะบอลเสร็จเลยแล้วก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าวิ่งตอนกลางคืนมันเป็นยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับรบกวนรบกวนกดไลค์เยอะๆกดดูเยอะๆนะครับแล้วก็ ถ้าเออผลการตอบรับดีนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปขับแถวๆโซนที่ผมอยู่ให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าฟ้าจะให้ขับหรือเปล่าเนาะเพราะว่าฟ้าอันตรายอุ้ยเมื่อกี้งานเด้งมาไม่ได้ดูนะครับมัวแต่พูดโอเคนะครับก็อาจจะมีงานบ้างนะครับแถวนี้ก็เดี๋ยวขอตัวนั่งกดงานกันสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กดงานที่สี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเวลาตีหนึ่ง ห้าสิบห้านาทีนะครับ ได้ค่าส่งหกสิบสองบาทนะครับเป็นงานเครดิตนะครับไปส่งไม่น่าไกลนะครับไปรับร้านโกเด้งโฮเด้งลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับไปรับไกลหรือเปล่า แป๊บนึงนะหนึ่งกิโลเมตรนะครับทำไมผมอยู่เหมือนตะคริวจะขึ้นอกนะครับเตะบอลมาโอ๊ยแป๊บนึง ก็ไปไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่ สี่ ของวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เวลาตีสองเจ็ดนาทีแล้วนะครับก็ เดี๋ยวขอตัวไปรับงานอาจจะเป็นงานสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าวเก้าสิบเจ็ดนะครับวันนี้เป็นวันชิลๆนะครับก็คือหลังจากเลิกเตะบอลเสร็จก็มาขับตอนกลางคืนให้ดูแล้วกันนะครับพาร์ทไทม์นะครับตอนกลางคืนว่าเออยังมีงานหรือเปล่านะครับก็ผมขับตั้งแต่นวมินทร์ จนมาถึงลาดพร้าวแล้วขับมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้งานมาสี่งานแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เริ่มงานแรกที่ผมได้นะครับตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งนะครับก็ขอตัวไปหาที่นั่งกดงานกันต่อดีกว่านะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ เค เอฟ ซี ตรงตะวันนานะครับ ที่มันเลยตะวันนามานิดนึงเนาะ ก็มากดงานสุดท้ายกันตรงนี้ดีกว่านะครับตอนนี้ตีสองห้านาทีแล้วตีสองสิบห้านาทีแล้วนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะได้งานที่ไหนนะครับแต่เราไม่มีสิทธิ์ได้งาน เค เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมอ่ะยังไม่ได้เปิดระบบกล่องกับ ไลน์ แมน กับ lalamove เลยเรายังไม่ได้กล่องเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นงาน เค เอฟ ซี ก็ไม่น่าจะได้นะครับไม่มีทางได้แน่นอนนะครับแล้วก็ เราก็ไม่เห็นงานพวก เค เอฟ ซี และพวกงานกล่องเขาเรียกว่างานกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวนั่งกดงานสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตอนกี่โมงตอนนี้ตีสองสิบหกนาทีละ ฮัลโหลครับ ครับผม ฮัลโหลครับ คือเปียมันมันอยู่นอกรายการนะครับมันคงสื่อ ให้ไม่ได้อะครับ มัน มัน มันไม่ได้เลยครับผม อันนี้ ไม่ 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 ไม่ได้เลยครับผม มันเป็น อ่า อันนี้ลูกค้าต้องโทรหา call center ครับ ถึงจะยกเลิกได้ครับผม อ่า น่า น่าจะมีอยู่ในศูนย์ช่วยเหลือครับ ลูก ลูก ลูกค้าลองดูนะครับ ครับ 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 ขอบคุณครับ ไอ้เราก็นึกว่าจะกดงานได้แล้วนะครับทุกคน ก็คือกดได้แล้วดูดิ แต่ลูกค้านะครับ ตุกติกกับเรานะครับ สั่งร้านโนบิชา แต่ว่าลูกค้าสั่งซื้อเบียร์ ซึ่งงานตอนกลางคืนนะครับ ก็อาจจะเจอบ่อยนะครับ ผมก็ได้ปฏิเสธลูกค้าไปแล้วนะครับว่าไม่สามารถซื้อได้นะครับ เราไม่รับรายการนอกรายการนะครับ เราต้องทำให้เป็นแบบอย่างนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ หรือลูกค้า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า เอ่อ สามารถสั่งซื้อแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้คือสั่งไม่ได้ เราก็ปฏิเสธไปนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการผิดกฎของ อ่า ไลน์แมน แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาสั่งงานมานอกเหนือเนาะ ก็ตอนนี้ก็ต้องรอลูกค้ายกเลิกนะครับ ตอนนี้นะครับก็เจอปัญหาแล้วนะครับสำหรับการวิ่งสายดึกนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับไม่รู้ว่าจะต้องกดยกเลิกยังไงไงทุกคน ก็คือโทรหาฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ก็คือเขาจะเปิดแค่หกโมงถึงห้าทุ่มนะครับ คือแบบนี้นะครับ ผมต้องตำหนิลูกค้าเลยนะครับ ว่าเป็นลูกค้าที่ใช้ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะสั่งบ่อยหรือว่าอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ คุณเรียกงานผิดประเภทนะครับ แล้วมันทำให้คนทำงานแบบเรานะครับ ต้องมานั่งรับงานคุณตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่มานั่งรับงานคุณตลอดนะครับ เขาต้องวิ่งงานอ่ะ คือเขาวิ่งตอนกลางคืนแล้ว คือถ้าเกิดเขาไม่ไปใช่ไหม พอเขาไม่ไปเขาก็จะไม่ได้งาน ถึงแม้ว่าคุณสั่งผิดประเภทก็ตามนะครับ เนี่ยเป็นพฤติกรรมของลูกค้าที่ค่อนข้างแย่เลยนะครับ ผมขอตำหนิ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่สามารถวิ่งงานได้แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโทรหาฝ่ายลูกค้าก็ไม่ได้นะครับ ฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ซึ่ง อ่า งานมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่า call center เปิดไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็สายกลางคืนนะครับ ก็ต้องแบบ คือถ้าเจออย่างเงี้ยเท่ากับคุณอะต้องกลับห้องปิดบ้านกลับห้องเลยนะครับ ปิดแอปกลับห้องเลยนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ สำหรับลูกค้าประเภทนี้นะครับ อย่านะครับ อย่านะ คือแค่ แค่สั่งให้มันตรงกับประเภทนะครับ หรือว่าคุณจะซื้อเบียร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณ คุณต้องออกไปซื้อเองนะครับ เพราะว่าเนี้ยมันเป็นงานคนละส่วนกันกับงานส่งอาหารนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าเออ เพราะว่า เคยรับบ่อยเคยเออสั่งกับคนนู้นก็เคยซื้อเคยเคยสั่งกับคนนั้นก็เคยซื้อเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าไรเดอร์ไม่สามารถยกเลิกงานได้นะครับเขาเลยต้องรับงานไงเพราะว่ายกเลิกมันก็โทรหาฝ่ายบริการลูกค้าไม่ได้เลยนะครับปิดไปหมดเลยนะครับเอาตอนนี้ผมแบบค่อนข้างที่จะหัวเสียนะครับคือผมอะ ต้องการความถูกต้องนะครับและอันเนี้ยผมไม่ ไม่รับเลยนะครับแล้วก็ปล่อยไปนะครับครับ
ผมหาไอ้นั่นไม่เจออะครับ
ต้องต้อง
ผมกำลังหาอยู่เนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าอันเนี้ยผมไม่สามารถที่จะรับงานต่อได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถติดต่อ
โอเค
call center ได้ครับ
ตรงนั้นน่ะโนโนบิชาใช่ป่ะพี่อยู่แถวนั้นป่ะครับ
พี่ไม่ได้อยู่แถวนี้ครับผมพี่พี่อยู่ตรง เค เอฟ ซี ตรง ตรง
รามคำแหงเหรอ
ใช่ครับตรงตีน้อยอะครับผม
เอองั้นงั้นพี่วิ่งมาเส้นผมอ่ะได้ปะ
อ่า
เส้น ยี่สี่แยกสี่แบบมันมีร้านเบียร์สองร้านเลยผมให้เงินพี่สองร้อยยังครับ
มันซื้อไม่ได้จริงๆครับอันนี้มันเป็น มันเป็นกฎของทางไอ้นี่ครับเพราะถ้าไม่งั้นผมอาจจะโดน
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาวิธียกเลิกนะครับว่าอยู่ตรงไหนครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมเปิดโทนก่อน
เห็นไหมครับ คือเนี่ยคือเขาให้เงินเราโอเคผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินผมชอบชอบผมชอบเห็นความถูกต้องของไอ้นี่มากกว่าเว้ย คือไม่งั้นมันก็จะเป็นพฤติกรรมที่แบบลูกค้าจะเออนู่นนี่นั่นจะแบบฝากซื้อฝากซื้อตลอดแล้วอย่างงั้น เพื่อนๆก็จะโดนฝากซื้อหรือแม้แบบของนอกรายการที่มันไม่อยู่ในรายการอะไรแบบนี้เข้าใจนะครับว่าอะลุ่มอล่วยกันได้นะครับแต่สำหรับผมอะผมโคตรโคตรโคตรซีเรียสเรื่องความถูกต้องเลยนะครับ ก็ ดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะยกเลิกตอนไหนนะครับเพราะผมไม่แน่ใจนะครับว่า call center นะครับมีเปิดสำหรับฝ่ายบริการลูกค้าหรือเปล่านะครับ ผมก็กลับบ้านนอนไม่มีปัญหานะครับคือผมอะอาจจะด้วยตัวเองไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะครับแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพี่บางคนหรือว่าไรเดอร์บางคนหรือว่ามือใหม่ที่แบบตั้งใจมาขับงานมามาขับรถหางาน จริงๆในตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับมันเสียเวลานะครับผมก็ไม่รู้จะด่าอะไรนะคือคือผมแบบคือเอาจริงๆผมด่าคำหยาบหรือว่าอย่างเงี้ยผมด่าไม่ค่อยเป็นนะครับผมผมผมด่าเป็นเฉพาะกับเพื่อนนะครับ เวลาเออด่ากับคนอื่นแบบไม่รู้จะด่านะครับคือคือผมแค่รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าแบบทำไมคุณแย่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ด่านะผมผมแค่แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเจอคนประเภทนี้หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงานสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับคือไม่ได้งานก็อาจจะต้องปล่อยคาไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าร้านโนบิชา ก็ให้พี่ที่ร้านเขาโทรไปเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่าลูกค้าไม่เอาน้ำใช่ไหมพี่ ใช่ไหมลูกค้าไม่เอาน้ำนะแต่สั่งโนบิชาแต่ไม่เอาน้ำเอาแต่จะเอาแต่เบียร์ แต่เขาบอกว่าจะโอนเงินมาให้เนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็วิธีการแก้ปัญหานะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าโทรติดต่อ ซี เอส ไม่ได้ call center มันปิดให้บริการ แต่อันนี้ผม ผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะเราก็ ต้องกดเริ่มเดินทางหรือว่าถ้าเกิดคือเราต้องกดจบงานเองนะครับแล้วก็ ต้อง มันมีข้อข้อข้อเสียก็คือถ้าเกิดลูกค้ารายงานว่าไม่ได้อาหารเนี่ยเราจะซวยอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อซวยของเรานะครับผมก็เลยเลือกที่ยังไม่กดดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ หงุดหงิดคือทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องแล้วนะครับตอนนี้นะผมจะรอถึงหกโมงเช้านะครับก็รอเพื่อจะติดต่อ ซี เอส นะครับเพราะว่าเนี่ยงานยังไม่ได้โดนยกเลิกเลยนะครับลูกค้าหาวิธียกเลิกไม่เป็นแล้วก็ ซี เอส มันอาจจะติดต่อไม่ได้แล้วก็ฝ่ายลูกค้าอะไรก็ติดต่ออะไรไม่ได้นะครับก็ต้องรอต่อไปแล้วลูกค้าบอกว่าจะโอนเงินนู่นนี่นั่นมาให้ก็ยังไม่มีการโอนเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงนะเดี๋ยวขอตัวไปนั่งเล่นเกมก่อนนะครับไปแก้หัวร้อนก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยต้องรอหกโมงเช้าแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คือกำลังวิ่งสนุกเลยเสียอารมณ์เลยนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆงานก็ได้ถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไองานเมื่อคืนเนี่ยผมนั่งเล่นเกมจนยันเช้าเลยนะครับหกโมงครึ่งเนี่ย ก็ได้ประสานงานไปกับ อ่า ซี เอส นะครับให้ ยกเลิกงานให้นะครับเพราะว่าลูกค้านะครับสั่งงานผิดประเภทแล้วก็ ลักไก่ว่าง่ายๆนะครับคือสั่งโนบิชาแต่ว่าไม่เอาไม่เอาอาหารด้วยนะครับแล้วก็จะให้ผมไปซื้อเบียร์วิธีการแก้ปัญหานะครับทางที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็คือถ้าโดนอย่างนี้นะครับโดนลูกค้าแบบเอ่อ แบบสั่งงานผิดประเภทบ้างหรือแม้แต่ว่าลูกค้าแบบหลับหรือว่าลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับงานตอนกลางคืนนะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับอย่ากดจบจบงานเองนะครับ คือกดจบงานเองได้ไหมจบเองได้นะครับแต่แต่อะไรนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้ารายงานมาที่หลังนะครับ หรือว่าลูกค้าหัวหมอนะครับรายงานมาทีหลังหรือลูกค้าอยากกลั่นแกล้งเรานะครับเราอาจจะโดนแบนระบบได้ถาวรเลยนะครับผมก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้วิธีแบบผมเนี่ย save ให้ดีที่สุดนะครับก็เราได้ค่าเสียเวลามาสี่สิบเอ็ดบาทนะครับกับการที่เราไม่ได้วิ่งทั้งคืนนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมเนี่ยสรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าในการวิ่งตอนกลางคืนของผมหลังจากเตะบอลเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับคือเซ็งเลยนะครับวิ่งกันอยู่ในประมาณถึงตีสาม แค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับขอนอนก่อน